เอ๊ะ ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆอ่ะ ใช่ใช่เหม็นไหมเหม็นไหมนั่นไง ควันอยู่ตรงนั้น คุณลุงสูบบุหรี่ทำไมคะ
ลุงก็สูบคลายเครียดค่ะ มันเหนื่อย
รู้หรือไม่ว่าการสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อปอด และเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างคุณลุงนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะในประเทศไทยมีการเสียชีวิตโดยการสูบบุหรี่ ห้าหมื่นห้าพัน รายต่อปี และค่ารักษาพยาบาลเฉลี่ย สองหมื่น ล้านต่อปีเลยค่ะ ครอบครัวจะอบอุ่น ทุกคนจะปลอดภัย เยาวชนจะสดใส ถ้าห่างไกลยาเสพติด เย้!